แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 125 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 5.4 การอ่านตารางทางเดียว ข้อ 1 ข้อมูลจำนวนอาหารกล่องที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้เช้าวันนี้ จำนวนอาหารกล่องที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้เช้าวันนี้ อาหารมีข้าวเหนียวหมูทอด แซนด์วิช ขนมปังปิ้ง ซาลาเปา ขนมจีบนะคะ ข้าวเหนียวหมูทอดขายได้ 39 กล่อง แซนด์วิช 28 กล่อง ขนมปังปิ้ง 16 กล่อง ซาลาเปา 25 กล่อง ขนมจีบ 32 กล่อง เติมคำตอบ ข้อ 1 ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับนะคะ ก็นำชื่อตารางมาตอบก็คือจำนวนอาหารกล่องที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้เช้าวันนี้ ข้อ 1 ตอบตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนอาหารกล่องที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้เช้าวันนี้ ข้อ 2 เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายซาลาเปาได้กี่กล่อง ดูจากตารางนะคะซาลาเปา 25 กล่อง ข้อ 2 ตอบ เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายซาลาเปาได้ 25 กล่อง ข้อ 3 เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายข้าวเหนียวหมูทอดได้กี่กล่องนะคะ จากตาราง ข้าวเหนียวหมูทอด 39 กล่อง ข้อ 3 ตอบเช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายข้าวเหนียวหมูทอดได้ 39 กล่อง ข้อ 4 เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบรวมกับแซนด์วิชได้กี่กล่องดูขนมจีบนะคะ รวมก็คือบวกนำมาบวกกับแซนด์วิช ขนมจีบได้ 32 แซนด์วิชได้ 28 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 3 เป็น 5 ทดอีก 1 เป็น 6 นะคะ ข้อ 4 เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบรวมกับแซนด์วิชได้ 60 กล่อง ข้อ 5 ถ้าขายขนมปังปิ้งกล่องละ 10 บาท จะขายได้เงินกี่บาท 1 กล่อง 10 บาท ขนมปังปิ้งขายได้ 16 กล่อง นำ 16 คูณ 10 ได้ 160 ข้อ 5 ถ้าขายขนมปังปิ้งกล่องละ 10 บาท จะขายได้เงิน 160 บาท ข้อ 6 เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายได้น้อยกว่าข้าวเหนียวหมูทอด 14 กล่อง ถามว่าอยากรู้ว่าขายอะไรได้น้อยกว่าข้าวเหนียวหมูทอด 14 กล่อง ขายข้าวเหนียวหมูทอดได้ 39 น้อยกว่าข้าวเหนียวหมูทอด 14 กล่องก็นำ 39 ลบ 14 ก็จะได้ 25 ก็คือซาลาเปา ข้อ 6 เช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายซาลาเปาได้น้อยกว่าข้าวเหนียวหมูทอด 14 กล่อง ข้อ 7 ถ้าเช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบได้มากกว่าเมื่อวานนี้ 11 กล่อง เมื่อวานนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบได้กี่กล่องนะคะ วันนี้ขายขนมจีบได้ 32 กล่อง 32 เนี่ยมากกว่าเมื่อวานนี้ 11 แสดงว่าเมื่อวานนี้ขายได้น้อยกว่า ก็ต้องนำ 32 ลบ 11 นะคะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 3 ลบ 1 เหลือ 2 นะคะ ข้อ 7 ก็จะได้ว่าถ้าเช้าวันนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบได้มากกว่าเมื่อวานนี้ 11 กล่อง เมื่อวานนี้สหกรณ์โรงเรียนขายขนมจีบได้ 21 กล่อง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 125